ครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้อ่าเป็นวันที่ผมจะมาพ่นโดสรอบที่สองนะครับ ก็วันนี้ผมผสมใส่ในป๊อกกี้นะครับ เขาเรียกป๊อกกี้อ่าพ่น ที่เรา อ่า อะไรนะเขาเรียกว่า ขวดสเปรย์ที่พ่น รีเสื้อครับ นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพ่นรอบสองหลังจากที่อ่าฉีดพ่นรอบแรกไปเมื่อ วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ อ่าวันนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ฉีดพ่นไปน้ำยางก็ถือว่าออกดีครับ แต่ว่า พออันนี้ประมาณสิบกว่าวันแล้ว ผมก็จะพ่นรอบที่สองไป อีกทีหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเราไปพ่นกันเลย นี่ครับต้นแรก เราจะพ่นต้นแรกเลยครับ อันนี้ผสมแล้วมันก็จะเป็น สีอันนี้อันนี้ขวดเป็นสีเหลืองนะครับ แต่น้ำมันจะเป็นสีใสๆนะครับ แต่ว่าตัวยาตัวอาหารเสริมเขาน่าจะเป็นน้ำสีเหลืองๆเหลืองอ่อนนะครับ สีแบบนี้เลยเหลืองอ่อนแบบนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาพ่นเลย ผมก็จะใช้เป็นแบบนี้มันมัน จัดการสะดวกกว่านะครับ เดี๋ยวผมฉีดพ่นน้ำออกก่อน โอเค นี่ครับมันเป็นละอองแบบนี้ นี่ครับเราฉีดพ่นแค่นี้ครับ นี่ก็เปียกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อเลย ฉีดแค่นี้ครับผมจะฉีดแค่นี้พอ เพราะว่าในในคลิปนะครับเขาจะพ่นกันทั้งต้นเลยครับ ใน อี พี อี พี ก่อนที่ผม ฉีดครั้งแรกก็เหมือนกันครับพ่นยันโคนนะครับนี่ แต่ทีนี้ผมจะลองพ่นแค่ช่วงหน้าที่ผมกรีดดูนะครับว่า อ่าเขาจะซึมซับได้ดีกว่า มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะซึมซับได้ดีกว่าอ่า ฉีดพ่น ตรงนี้ครับเพราะว่าเปลือกนี้มันเราไม่ได้กรีดใช่ไหมครับแต่ไอ้ตรงเนี้ยที่เรากรีดเนี่ย มันมีเปลือกบางครับมันจะมีท่อน้ำยางตรงนี้ด้วย แล้วพอเราฉีดพ่นไป เขาก็จะดูดซึมได้ง่ายครับ ในความคิดผมนะ แต่ทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนกันครับ อ้าวไม่ออก ไม่ออก นี่ครับมาพ่นต่อกันเลย อันนี้เป็นต้นเปิดใหม่น้ำยางออกดีครับเปิดเปิดใหม่ ทดลองกับต้นเปิดใหม่แล้วครับต้นเล็กนะครับต้นนี้ มันเป็นต้นที่เปลือกมันตายมันตายยอดนะครับเนี่ยครับ มันตายยอดแล้วคราวนี้มันมีกิ่งกิ่งเขางอกขึ้นมาใหม่ผม แล้วมันเหลืออยู่ต้นสุดท้ายไงครับผมก็เลยเปิดเลย พอเปิดแล้วน้ำยางไหลดีด้วย นี่ครับ ก็ลองพ่นโดสไป ก็ถือว่าได้ผล ถ้าเราพ่นแบบนี้มันจะไวกว่าใช้ ถังพ่นยานะ ถ้าเราใช้ถังมันผมว่า เวลามันหมดแล้วมันต้องไปเติมข้างล่างครับแต่แบบเนี้ยผมผสมแค่นิดเดียวนะครับ อ่าถังพ่นยาเขาสิบหกลิตรเขาจะผสมแค่ หนึ่งฝา หนึ่งฝาต่อหนึ่งหนึ่งถัง พ่นยานะครับของผม อันนี้ใช้นิดเดียว อ่าไม่ถึงครึ่ง ครึ่งฝาแล้วครับเพราะว่าผมผสมในในคุน้ำนะครับ แล้วผมถึงเอามา กรอกใส่ใน ป๊อกกี้อีกทีหนึ่งแล้วผมก็เอาใส่ในขวด อ่าขวดเป๊ปซี่ขวดลิตรนะครับ สำรองไว้ตรงนู้น ถ้าหมดเราก็ไปแวะเติม ก็ดูว่าจะได้ผลไหมนะครับรอบที่สองจะได้ผลดีกว่ารอบแรกหรือเปล่า เราก็ต้อง รอชมรอติดตาม ช่องผมได้เลย ก็ผมจะลงคลิปบ่อยๆนะครับ คลิปการใช้โดส ดูว่าจะได้ผลไหมภายในหนึ่งเดือน แล้วก็ ผมก็ได้สั่งน้ำหมัก น้ำหมักพ่นหน้ายางครับ ผมจะเอาไปพ่นตรง ตรงโซนนู้นโซนขั้นบันได ผมจะเอามาทดลอง เพราะว่าเพื่อนผมใช้อยู่ เพื่อนผมอยู่อยู่ที่น่านนะครับเขา แนะนำผมก็เลย ผมสายทดลองอยู่แล้วครับเกษตร มันไม่ได้เสียหายอะไรครับ ถ้ามันไม่เกิดผลเสียก็ต่อ ทรัพย์สินเราต่อต้นยางของเราเราก็ กล้าที่จะเสี่ยงเพราะว่าอีกอย่างมันเป็นแค่น้ำหมักนะครับมันน้ำหมัก อี เอ็ม อะไรพวกนี้ครับอย่างเหมือนของสูตรคูซเอ็มอะไรแบบเนี้ย ผมก็อยากจะลองทำลองใช้ดูนะครับของสูตรคูซเอ็มแต่ว่าผมยังไม่มีเวลา ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำนะครับเพราะผม ไม่ค่อยว่าง อันนี้น้ำหมักนี่ก็เพื่อนแนะนำผมก็เลยจะใช้ เพื่อนผมเขาใช้น้ำหมักตัวนั้นอยู่ เดี๋ยวผมจะบอกชื่ออีกทีนึงหลังจากที่ ผมได้ของแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำ คลิปรีวิวให้ดู แล้วเรามามาผมจะใช้ให้ดูแล้วก็ มาดูกันว่า เขาจะได้ผล เหมือนที่เพื่อนผมเขาแนะนำไหม เพราะว่าเพื่อนผมเขาใช้อยู่แล้วคราวนี้เขากรีดแล้วน้ำยางมันไหลดีนะครับ เกษตรมันเป็นการทดลองครับคุณผู้ชม ทำทำเกษตรเราต้องทำให้สนุก เราอย่าไปกลัวการ สูญเสียหรือกลัวการอ่าเดี๋ยวอันนั้นจะเสียหายอะไรเสียหาย เราเราดู เราคิดเราคิดแล้วว่ามัน มันไม่น่าจะเกิดผลเสีย อะไรต่อ ทรัพย์สินของเราเราก็ เสี่ยงใช้ไปเลยครับทำไปเลย ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่รู้ครับมัน ถ้าเราได้ทำได้ลองทำมันจะเป็นมันจะสอนเราครับมันจะเป็นประสบการณ์สอนเรา ว่าอันไหนดีไม่ดี นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่ เติมแล้วเนี่ยครับผมก็ผสมมาใส่กับขวดลิตรนะครับ พอผสมแล้วเขาจะเป็นสีแบบนี้ อันนี้จะเห็นชัดว่าเป็นสีใสนะครับเพราะขวดเป็นสีใส นี่ครับ ก็เขาจะมีฟอง มีฟองอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาถ่ายให้ดูการฉีดโดส รอบสองโดยการใช้ป๊อกกี้นะครับไม่ได้ใช้เครื่องถังพ่นยาสะพายหลังนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามารอ รับชมกันในคลิปถัดไปนะครับว่าน้ำยางเขาจะมาดีแค่ไหนนะครับหลังจากที่เราฉีดพ่นเขา โดสรอบที่สองแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอตัวไป ฉีดพ่นให้เสร็จก่อนเพราะเพราะว่าเดี๋ยวเราเสร็จช้าเดี๋ยวฝนจะมาเดี๋ยวมันจะล้าง <laughs> ยาของเรานะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ